สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้จะพามาทำหน้ากากนะคะ เอ่อหน้ากากง่ายๆจากบิกินี่ แล้วก็ไม่ต้องทิ้งบิกินี่ด้วยนะคะ หลังจากที่ ทำหน้ากากแล้วถ้าเหตุการณ์ ผ่านไป ก็ยังเอาบิกินี่มาใช้ได้นะคะ โดยที่ไม่ต้องทิ้งของ ทำไปแล้วหลายแบบอย่าง ทั้งแบบนี้ สำหรับจมูกคนจมูกโด่งๆ แล้วก็แบบนี้ แบบจีบ นะคะ นี่ ใส่ดู ปึ๊บ นี่นะคะ แบบหนึ่ง นี่ก็แบบเดียวกัน แล้วก็ หลายอย่าง แบบนี้ ทีนี้จะมาทำอีกแบบหนึ่งง่ายๆ สำหรับคนที่ไม่มีจักร ไม่ต้องใช้จักร ไม่มีจักร ไม่มีผ้านะคะ ง่ายๆเลย <laughs> เดี๋ยวนะ ไม่ใช่สิ อันนี้ไม่ใช่ เดี๋ยวนะ ขอหาก่อน ทำจากอันนี้เลยนะคะ นี่นะคะ คือถ้าใช้บิกินี่แบบเนี้ย แบบเนี้ย ที่เขาแยกกันอยู่อย่างเงี้ย แล้วเขาก็จะใส่ สายมาอย่างเงี้ย เอ่อ ข้อดีของเขาคือเราไม่ต้องทิ้ง ถ้าเราใช้ทำหน้ากากเสร็จ พอหมดหน้าที่หน้ากากของเขาแล้ว เราก็เอากลับมาร้อยใส่ในเชือกนี้ แล้วก็ เอามา เอามาใช้ได้เหมือนเดิม <laughs> ดีไหมคะ โอเค เนี่ย ง่ายๆเลย คือถ้าถ้าใช้แบบเนี้ย ถ้าใช้แบบเนี้ย เราก็ต้องตัดใช่ไหม เราก็ต้องตัดผ้าเนาะ แล้วหลังจากใช้แล้วเราก็จะเอากลับมาใช้อีกไม่ได้ไง มันก็สวยดีนะ ถ้าเราตัด แล้วก็เราเอาเอ่อลวดออก เอาลวดออก เราก็จะเสียของไง มันก็จะเสียดายเนาะ เนี่ย มันก็จะมีแบบ ต้องตัด นะ ก็เสียดายไง ก็ไม่ไม่ตัด เดี๋ยววันนี้จะจะทำจากอันนี้ ให้ดู ออกมา โอเค เก็บไว้เดี๋ยวค่อยเอามาใช้ แล้วเขาก็มี ข้างในก็จะมี มีฟองน้ำนะคะ เดี๋ยวนะ มีฟองน้ำด้วย บางๆ แต่ก็หนาพอ นะคะ ถ้าเราจะสอดเอ่อ เอ่ออะไรนะ กระดาษทิชชู่เหรอ กระดาษเอ่อ ถ้าเราจะใส่กระดาษเข้าไปอีกก็ได้นะคะ ตรงช่องเนี้ย มีช่องให้ใส่กระดาษเข้าไปนะคะ เนี่ย ใส่กระดาษเพิ่มเข้าไปได้เลย พอออกมาได้แล้วอย่างนี้นะคะ ปกติเขาจะอยู่อย่างนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็ เอาด้านนี้นะคะ ด้านเนี้ยขึ้น เป็นด้านบน ด้านนี้ลงข้างล่าง แล้วเราก็จะมาใส่เอ่อ ใส่อะไรนะ หนังยาง หนังยางสองข้างนี่ นะคะ เดี๋ยวมาตัดหนังยางใส่ ใส่หนังยางสองข้างนี่ นะคะ ตัดหนังยางนะคะ ตัดมาสัก สักสิบหกเซนนะคะ สิบ สิบแปดเซนแล้วกัน สักสิบแปดเซนนะ สองเส้น โอเค แล้วก็เย็บนะคะ ติดตรงนี้ แล้วก็ติดตรงนี้เลยนะคะ ได้อย่างนี้นะคะ ทีนี้อันนี้ ก็จะมาติด ตรงนี้ เสร็จแล้ว ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวมาลองใส่ดู อ่ะ เนี่ย เก๋ๆได้เลย ใส่สบายด้วย นะคะ ลองเอาไปทำดูนะคะ ปกติแล้วด้านนี้คือข้างบนนะคะ เพื่อน ด้านนี้คือข้างบนนะ พอเราจะทำเป็นหน้ากากเราก็เอาด้านนี้ขึ้นข้างบน เอาด้านนี้ขึ้นข้างบน แล้วก็ติด หนังยางตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ตรงกลางประมาณตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ก็จะได้มาอย่างนี้นะคะ แล้วพอ ทุกอย่างผ่านไปเราก็มาเอาหนังยางออก แล้วก็เอากลับมาใช้ได้เหมือนเดิมโดยที่ไม่ต้องไม่ต้องเสียของนะคะ ส่วน ถ้าจะใช้เป็นเสื้อชั้นในทำนะคะเกิดถ้าถ้าหากว่าใครมี มีเสื้อชั้นในที่แบบว่า แบบว่า ใส่ไม่ได้แล้วอะไรเงี้ย ก็ได้นะคะ ทำได้นะคะ เดี๋ยวลองทำให้ดูอันหนึ่งเพราะว่าอันนี้ไม่ใช้ละ เพราะว่า หาสายมันไม่เจอ จะทำให้ดูอันหนึ่งนะคะ ตัดค่ะ ตัดนะคะกลางเลยนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ตัด ตัดนี่นะคะ ก็จะได้อย่างนี้ แล้วเดี๋ยวมาเอาตรงนี้ออกนะคะ ตัดมุมนิดนึง เพื่อที่จะเอาเขาออกนะคะ เจาะมุมนิดนึง นี่นะคะ ก็เอาออกนะคะ เรียบร้อย ทีนี้เราก็จะมาใส่ หนังยางนะคะ ใส่ตรงนี้กับตรงนี้ ก็จะได้อย่างเงี้ยนะคะ เดี๋ยวลองมาใส่ดู ได้แล้วค่ะ อันนี้พอดีเลย ปิดจมูกปิดปากด้วย ง่ายๆเลย แต่อันนี้คือตัดแล้วใส่ใส่แล้วก็ ทิ้งเลยนะคะ ง่ายๆค่ะ ลองทำดูนะคะ แค่นี้ละค่ะ หวังว่าจะชอบกันนะคะ เผื่อเอ่ออยากจะเอาไปทำนะคะ เล็กๆน้อยๆนะคะ ขอบคุณนะคะที่รับชม ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ